อ้าวสบายดีเพื่อนพี่น้องนี่พาพี่น้องมาเที่ยวน้ำตกตาดพี่น้อง ที่ประเทศ กัมพูเชียพี่น้องหรือกัมพูชาพี่น้อง สวยงามอยู่พี่น้อง น้ำตกเนาะพี่น้องเนาะ เป็นขั้นหินพี่น้อง น้ำตกตาด ประเทศกัมพูเชียพี่น้อง มีโอกาสมาเที่ยวมาชม สวยพี่น้อง สวยสมสมพมิตรเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีโอกาสเราเที่ยวมาชมได้พี่น้อง บรรยากาศก็ซูมใกล้ๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง งามบ่พี่น้องอ่า เดินลงไปเบิ่งพี่น้องเดินไปเบิ่งไกลๆมัน ว่ามันจะสวยงามส่ำใดพี่น้อง ตามมาพี่น้องตามมา ไอ้เจเพิ่นเก็บภาพเพิ่น ถ่ายรูปก่อนเพิ่น โอ้ งามอยู่เด้อพี่น้อง มาเที่ยวมาชมได้พี่น้อง อืม น้ำตกงาม อยู่ประเทศกัมพูเชียเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เมืองหยังสตึงแตงหรือว่าเซ็งแตงพี่น้อง อยู่ติดกับประเทศลาวพี่น้องฝั่งนั้นจะเป็นประเทศลาว หามุมถ่ายก่อน งามบ่พี่น้อง หามุมนี่พี่น้อง โอ้ โอ้จอกวาดมาเที่ยวโลพระสงฆ์ น้ำตกงามพี่น้องมันใกล้ๆสวย น้ำสีเขียวมรกตได้พี่น้อง นักท่องเที่ยวมาเที่ยวพี่น้องมาเก็บภาพ ขออนุญาตเด้อ น้ำตกสวย ไหลแห้งขนาดพี่น้อง ตกจากหม้องนั้นมาหม้องนี้พี่น้อง ลงไปตามนี้พี่น้อง เพิ่นมาเก็บภาพเหมือนกันเลยก็ตกหม้องนี้ นักท่องเที่ยวมาถ่ายภาพ ขอโทษน้อยนะญาณเด้อพี่น้องเด้อ
มันโค้งคนหลายบ่ตรงเรือ บ่บ่บ่อันนี้ดอก
ม้วน ไหลลงไปแล้วก็ม้วนขึ้นมาพี่น้อง
เออ แบบว่ามันบ่บ่คือแต่กี้นะมันเออบ่คือสมัยก่อนมันโควิดเขาก็บ่อยากเปิดหลาย
งามพี่น้อง ทางเทิงเป็นแต่ขั้นหินพี่น้อง
แต่สมัยก่อน อันนี้บ่มีโควิดแม่นแต่ว่าเขาก็เปิดให้คนอันนี้กว่ากว่าแต่ก่อน
มันเก็บพระ
มีอยู่หรอมัน
ซูมเข้าพี่น้อง สิสั่นนะพี่น้องซูมบ่ บ่ได้ใส่ขาพี่น้องใส่มือจับ ลงไปลุมพุ่นพี่น้อง หน้าฝนยังสิงามนะพี่น้องเนาะ ถ้าเป็นฤดูฝน เห็นบ่พี่น้องเป็นตาดลงมาเลย มาก็มาโตนตรงนี้ พามาเบิ่งสวยๆงามๆ ได้แห้งเลยพี่น้อง บรรยากาศเทิงพี่น้องทั้งเทิงพี่น้อง เป็นตาดเบิดพี่น้องไหลลงมาเลย ตาดเป็นขั้นหินเบิด แม่นเบิดพี่น้องเทิง นี่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวบ่หลายปานใดพี่น้อง อยู่ทางนี้พี่น้องทางพระคันพี่น้อง ติดกับ ข้ามทางท่าเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะมาทางท่าเปื่อย ขี่ออกไปเนาะพี่น้องใส่ทางพระคัน น้ำสีเขียวมรกตเลย ในแห้งครับเนาะโอ้บาดเสียว ได้มีโอกาสพี่น้อง งามงามงาม บ๊ายบาย